สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัชดา พยัคฆ์วัง เป็นตัวแทนจากกลุ่มมานำเสนอแผนธุรกิจเรื่องร้านเบเกอรี่ Forget Me Not ค่ะ ประวัติความเป็นมาหรือแนวคิดในการจัดตั้งธุรกิจ ธุรกิจเบเกอรี่ในสังคมปัจจุบันเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในสังคมกลุ่มวัยรุ่น วัยกลางคน และวัยนักเรียนนักศึกษา โดยเฉพาะร้านเบเกอรี่ที่มีขนมหลากหลาย สถานที่ทำเลค่อนข้างดี และมีการจัดร้านสวยงามเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจค่ะ ร้านเบเกอรี่ส่วนใหญ่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด คนทุกเพศทุกวัยให้ความสนใจเริ่มรับประทานมากขึ้น ทำให้มีแนวโน้มในการเลือกรับประทานขนมเบเกอรี่มากขึ้นในปัจจุบันค่ะ แนวความคิดในการก่อตั้งกิจการ การที่เราจะทำธุรกิจร้านเบเกอรี่ เพราะว่าปัจจุบันวัยรุ่นนิยมรับประทานของหวาน และตลาดหลักของผู้บริโภค จะเน้นที่กลุ่มวัยรุ่นเป็นหลัก เป็นเบเกอรี่ที่มีรสชาติหลากหลาย ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง และมีทั้งแบบรับประทานที่ร้านและซื้อกลับบ้านได้ การเปลี่ยนแปลงของกิจการ ในเริ่มแรกของการให้บริการ ทางร้านยังจับจุดพฤติกรรมของลูกค้ากลุ่มวัยรุ่นที่พึงชอบไม่ได้ โดยในระยะแรกจะมีการจัดทำโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ รายละเอียดของด้านผลิตภัณฑ์นะคะ จุดเด่นของทางร้านจะมีเป็นขนมเบเกอรี่ต่างๆ ที่จะมีทั้งเป็นเมนูชาและเมนูกาแฟ ซึ่งทางร้านจะมีเค้กที่เป็น signature คือเค้กมะพร้าวอ่อน จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของทางร้านก็คือ จะนำมะพร้าวอ่อนแบบสดๆ มาใช้เป็นน้ำซอสในการราดลงบนเค้ก และยังใช้ความหวานจากน้ำมะพร้าวแท้ๆ โดยใช้ในส่วนของตัวเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ โดยจะต้องเป็นเนื้อมะพร้าวที่ไม่อ่อน ไม่แก่ และเนื้อไม่หนาเกินไป ทำให้ทานง่ายมีความอร่อยหอมหวานมากขึ้นค่ะ สภาวะอุตสาหกรรมและสภาวะตลาด เมื่อบริษัทได้ทำการเลือกบริตลาดเป้าหมาย และนอกจากนั้นยังเป็นการวางแผนผลิตภัณฑ์ที่มุ่งเสนอต่อความต้องการของผู้บริโภค เช่น ด้านคุณภาพ มีรสชาติที่อร่อย มีมาตรฐานเหมือนกันทุกชิ้น มีโภชนาการที่ดี และเป็นการผลิตที่มีคุณภาพค่ะ ส่วนแบ่งทางการตลาดและส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ร้านเบเกอรี่นะคะของเราจะมีจุดยืนคือตราสินค้า คือการยกระดับผลิตภัณฑ์เบเกอรี่อบสด สู่ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ของประเทศไทย และแบรนด์อื่นๆอีกมากมาย ซึ่งครองส่วนแบ่งเป็นจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นส่วนแบ่งการตลาดที่มากขนาดนี้ อาจจะตั้งสมมุติฐานได้ว่า แบรนด์ดังๆ ยังมีโอกาสที่ขยายขอบเขตการเติบโตได้อีกมาก เนื่องจากแบรนด์ก็เป็นที่รู้จักมาอย่างหลายยุคหลายสมัย และสามารถพบเห็นได้ตามร้านชั้นนำทั่วไป และแบรนด์ของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นส่วนแบ่งทางการตลาดดังกล่าวค่ะ ซึ่งแนวโน้มของการเติบโตเป็นไปได้อย่างมาก เพราะให้ความสะดวกต่อการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบันค่ะ แนวโน้มทางการตลาด แนวโน้มมูลค่าของตลาดผลิตภัณฑ์กลุ่มเบเกอรี่ในประเทศ จะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับการดำรงชีวิตของคนในปัจจุบันที่เน้นความสะดวกรวดเร็ว และความอิ่มท้องค่ะ ปัจจุบันคนมักจะมองรูปร่างหน้าตาของขนมเป็นองค์ประกอบ ซึ่งแบรนด์เราไม่เพียงแต่คงคุณภาพในเรื่องของรสชาติ แต่หน้าตาก็ยังดูดีดึงดูดผู้บริโภคเช่นกัน ตลาดเป้าหมาย กลุ่มวัยรุ่น วัยกลางคน และกลุ่มอื่นๆทั่วไป เพราะสินค้าบริการของเราเหมาะแก่การที่จะเป็นของทานเล่น และสามารถเป็นของฝากที่แสนอร่อยให้กับคนสำคัญของคุณลูกค้าได้อีกด้วย ทั้งยังเป็นที่นั่งเล่นที่นั่งพักผ่อนหย่อนจิตใจได้อีกด้วยค่ะ ลักษณะทั่วไปของลูกค้า ลักษณะของลูกค้าจะต้องมีความชื่นชอบในเบเกอรี่ ทางร้านจึงได้คิดค้นเมนูต่างๆที่อร่อยแปลกใหม่ และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายจากปกติขายแค่หน้าร้าน เป็นเพิ่มช่องทางการจัดส่งแบบ เดลิเวอรี่ ส่งถึงที่อีกด้วย สภาพการแข่งขัน ร้านเบเกอรี่ในระดับบน มีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง ทั้งจากตราสินค้าในประเทศ และตราสินค้าจากต่างประเทศ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคนิยมรับประทานเบเกอรี่กันมากขึ้น ทำให้อัตราการขยายตัวของตลาดเบเกอรี่ระดับบนอยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่า รวมทั้งการนำกลยุทธ์รูปแบบต่างๆมาใช้ โดยเฉพาะการเปิดร้านแฟรนไชส์โดยอิงกับห้างสรรพสินค้าที่มีอยู่ทั่วประเทศค่ะ คู่แข่งขัน ในการแข่งขันปัจจุบัน ภาพรวมของตลาดเบเกอรี่ ตลาดเบเกอรี่ในปัจจุบันนั้น เป็นการแข่งขันที่มีความน่าสนใจอย่างมาก เนื่องด้วยลูกค้ายังคงติดในเรื่องของแบรนด์ที่ไม่เป็นที่ฮิตของตลาด ทางร้านเราจึงต้องมีการพัฒนาความหลากหลายให้มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเพื่อดึงดูดลูกค้าค่ะ ส่วนนี้คือตารางรายละเอียดเปรียบเทียบคู่แข่งขันนะคะ การเปรียบเทียบจะมีทั้งด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย และด้านการส่งเสริมการขาย ส่วนตารางนี้จะเป็นตารางวิเคราะห์ปัจจัยของธุรกิจหรือหลัก เอส ดับเบิลยู โอ ที ค่ะ ซึ่งปัจจัยการพิจารณานะคะ ก็จะมีทั้งด้านของการบริหารจัดการ ด้านการตลาด ด้านการบริการ และด้านการเงิน และตารางสุดท้ายนะคะ จะเป็นตารางการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก ปัจจัยการพิจารณานะคะ จะมีหัวข้อเป็นตลาดและกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย สถานการณ์การแข่งขัน เทคโนโลยี สภาพเศรษฐกิจ กฎหมายระเบียบข้อบังคับ กลุ่มผู้จำหน่ายหรือเครือข่ายค่ะ ต่อมาจะเป็นแผนผังองค์กรนะคะ ซึ่งมีเจ้าของร้านเป็นเจ้าของใหญ่สุด ที่จะควบคุมทั้งบาริสต้า พนักงานทำเบเกอรี่ พนักงานบริการ และพนักงานทำความสะอาดค่ะ เป้าหมายทางธุรกิจ เป้าหมายระยะสั้น ทำให้ร้านเป็นที่ขึ้นชื่อในละแวกนั้น เป้าหมายระยะกลาง ขยายสาขาเพิ่มในละแวกนั้น เป้าหมายระยะยาว ขยายสาขาให้ทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักโด่งดัง ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง มีการบริการที่ดีเยี่ยม สร้างความประทับใจให้ลูกค้าทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการ สอง พัฒนาและปรับปรุงฝีมือและบริการอย่างสม่ำเสมอ สาม มีมนุษยสัมพันธ์และทักษะการสื่อสารที่ดี ที่ทางร้านจะได้อบรมพนักงานให้ใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยค่ะ นโยบายการแบ่งเงินปันผลหรือการแบ่งผลประโยชน์ มีการวางแผนกฎระเบียบภายในธุรกิจที่ชัดเจนในเรื่องของงบผลกำไรขาดทุนและเงินปันผลค่ะ แผนการดำเนินงานอื่นของธุรกิจ มีการขยายช่องทางที่ขยายแหล่งสาขาเพิ่มเติมไปตามแหล่งท้องถิ่นใกล้เคียงต่างๆในต่างจังหวัดหรือบริการหรือจังหวัดใกล้เคียง มีการเพิ่มเมนูพัฒนาในการผลิตสินค้า เพื่อที่จะให้สินค้าผลิตออกมาอย่างเพียงพอต่อความต้องการของแต่ละสาขาค่ะ แผนการตลาด เป้าหมายทางการตลาด กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มคนทำงาน พนักงานออฟฟิศ วัย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี สำหรับร้านที่อยู่ในบริเวณที่ใกล้ทำงานในเมือง พนักงานออฟฟิศคงเป็นกลุ่มลูกค้าหลักในร้าน เพราะส่วนใหญ่จะมาเวลาพักกลางวัน หรือเวลาหลังเลิกงานในตอนเย็น จากเวลาพักที่ใกล้เคียงกันของพนักงานออฟฟิศ ทำให้ร้านต้องบริการจัดการบริหารโต๊ะให้ดี เพื่อเพิ่มจำนวนของลูกค้าต่อวันให้มากขึ้นค่ะ การกำหนดลูกค้าเป้าหมาย ปัจจัยในการพิจารณาการเลือกใช้ร้านเบเกอรี่ ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยเรื่องรสชาติและคุณภาพที่ได้ ปัจจุบันการเลือกใช้บริการร้านเบเกอรี่จะควบคู่ไปกับการดื่มกาแฟ โดยนิยมเลือกรับประทานที่ร้านมากขึ้นค่ะ เนื่องจากต้องการความสดใหม่ของเบเกอรี่และบรรยากาศของร้าน กลยุทธ์ทางการตลาด กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ ลดต้นทุนการผลิตลงแต่เน้นที่คุณภาพเหมือนเดิม โดยจะมีการสำรวจสินค้าของคู่แข่ง เพื่อนำมาปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ มีการปรับปรุงด้านรสชาติที่ให้เป็นที่ต้องการของลูกค้ามากกว่าเดิมค่ะ กลยุทธ์ด้านราคา ในช่วงแรกของการเปิดการขายนะคะ เราจะตั้งราคาให้ใกล้เคียงกับคู่แข่งขันมากที่สุด โดยที่จะตั้งราคาเฉลี่ยของสินค้าในราคาที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท กลยุทธ์ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย นอกจากจะมีการจัดจำหน่ายโดยตรงจากทางหน้าร้านแล้ว ธุรกิจของเรายังมีการจัดออกจากร้านค้าข้างนอก เพื่อเป็นการเข้าถึงลูกค้าได้ และเพิ่มช่องทางโดยการที่ว่าขายผ่านทางเว็บไซต์ เป็นช่องทางเพิ่มทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยค่ะ กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาด ในช่วงเปิดตัวแรกนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นต่างๆ อย่างเช่น ซื้อสินค้า สอง ชิ้นแถมฟรี หนึ่ง ชิ้น หรือซื้อสินค้าครบ สิบ ชิ้นแถมฟรี สาม ชิ้น และในช่วงที่เป็นฤดูท่องเที่ยว ในส่วนของทางหน้าร้านก็จะมีการจัดโปรลดราคาอีกด้วยค่ะ กิจกรรมหรือการดำเนินการทางตลาดนะคะ นอกจากจะมีการขายที่หน้าร้านแล้ว ก็ยังมีการเปิดหน้าร้านตามสื่อต่างๆ และมีการแจกให้ชิมตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเป็นการเข้าถึงให้ลูกค้ารับรู้ถึงรสชาติของทางร้านเรามากขึ้นค่ะ แผนการผลิตนะคะ กระบวนการจัดการหาวัตถุดิบ การจัดหาวัตถุดิบที่แหล่งที่มานะคะ เราจะเลือกที่แหล่งที่เป็นร้านใหญ่ๆ เพราะจะได้ในราคาที่ถูก และมีคุณภาพดีกว่าเดิม อุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้นะคะ หนึ่ง อุปกรณ์เบเกอรี่ต่างๆ สอง ส่วนผสมอื่นๆของแต่ละเมนูค่ะ ส่วนนี้คือสถานประกอบการของเรานะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบนะการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ